กลับมาอีกครั้งกับผลิตภัณฑ์ของรวยด้วยเกษตร ผมคำรณบริสุทธิ์ครับ พี่น้องเกษตรกรชาวนาไทย คุณเป็นอีกคนหนึ่งใช่ไหมที่เจอกับปัญหาต่างๆเหล่านี้
ข้าวดีดข้าวเด้งข้าวหางข้าวนกข้าวแดงข้าวลายเป็นชื่อเรียกของข้าววัชพืชที่สร้างปัญหาขึ้นในแปลงนาของคุณ
วันนี้คุณสบายใจได้ เพราะเราขอแนะนำ
หัวเชื้อชีวภาพเข้มข้นตรารวยด้วยเกษตรหัวเชื้อชีวภาพเข้มข้นเป็นน้ำหมักของกลุ่มจุลินทรีย์ที่ผ่านกระบวนการคัดสายพันธุ์ที่ดีและมีความแข็งแรงทนทานมารวมกันไว้ด้วยความเข้มข้นสูงของกระบวนการหมักและขยายเชื้อเพื่อให้เกิดการสร้างเอนไซม์ให้มากขึ้นเป็นพิเศษทำให้มีประสิทธิภาพในการใช้งานและย่อยสลายมากกว่าเดิมเป็นพันเท่าเพียงหลังจากคุณเก็บเกี่ยวเป็นที่เรียบร้อยให้คุณปล่อยน้ำเข้านารุ่งขึ้นยำฟางให้จมน้ำแล้วฉีดพ่นหัวเชื้อจุลินทรีย์ชีวภาพเข้มข้นตรารวยด้วยเกษตรในอัตราหนึ่งลิตรต่อน้ำร้อยลิตรฉีดพ่นให้ได้สองไร่ทิ้งไว้ สามถึงสี่ วันแล้วตีดินด้วยรถตีดินทิ้งไว้ให้ครบเจ็ดวันนับตั้งแต่วันฉีดพ่นคลาดนาพร้อมทำเลนเตรียมหว่านได้ทันทีหัวเชื้อชีวภาพเข้มข้นตรารวยด้วยเกษตรจะทำการย่อยสลายตอซังข้าวและข้าวดีดบริเวณหน้าดินให้หมดไปภายในเจ็ดวันปัญหาข้าวดีดในแปลงนาของคุณจะหมดไปภายในสามฤดูกาลเพาะปลูกโดยเฉลี่ยใช้การลงทุนไร่ละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทสำหรับสิ่งที่เกษตรกรจะได้กลับคืนสู่แปลงนาของคุณนั้นมีค่ามหาศาลเช่นเราจะได้ปุ๋ยธรรมชาติจากการไม่เผาฟางข้าวปริมาณแปดร้อยกิโลกรัมถึง หนึ่งพัน กิโลกรัมต่อไร่ส่งผลทำให้ผืนนาของคุณกลับมาสู่ความสมบูรณ์เหมือนในอดีตอีกครั้ง นำความสมบูรณ์กลับมายังต้นข้าวทำให้ต้นข้าวแข็งแรงสามารถต่อสู้กับศัตรูพืชและโรคภัยต่างๆได้เป็นอย่างดี
เราลองมาฟังปัญหาที่พี่น้องเกษตรกรตัวจริงเขาพบเจอกัน ว่าปัญหานั้นส่งผลกระทบอย่างไรกันบ้างครับ
วันนี้ ถามว่าสามสิบปีที่ผ่านมาเจอปัญหาอะไรมั่ง
ข้าวดีด
ข้าวดีด
ครับ
สมัยก่อนก็เป็นข้าวปนเนี่ยแต่สมัยนี้มันไม่ใช่เป็นข้าวดีด
อ่า
ข้าวข้าวดีดมันเยอะไงแล้วโอ้โหมันก็ยังไงอ่ะ มันมันกินข้าวดีหมดเลยอ่ะ
ข้าวดีดหรือข้าววัชพืชมีลักษณะเหมือนต้นข้าวจนแยกไม่ออกข้าววัชพืชนี้แบ่งออกเป็นหลายประเภทเช่นข้าวหางข้าวนกข้าวดีดข้าวเด้งข้าวลายหรือข้าวแดงซึ่งเป็นข้าววัชพืชร้ายแรงในนาข้าวในระยะเริ่มต้นของการระบาดข้าววัชพืชหรือข้าวดีดจะแฝงตัวเข้ามาในนาข้าวเพียงไม่กี่ต้นหากไม่มีการกำจัดในระยะเวลา สองถึงสาม ฤดูเท่านั้นข้าวดีดก็จะสามารถเพิ่มจำนวนเป็นหลายล้านต้นปกคลุมจนมองไม่เห็นต้นข้าวพี่น้องเกษตรกรต่างหาวิธีการต่างๆมาช่วยแก้ปัญหาแต่ก็ไม่เป็นผลดีเท่าที่ควรกลับส่งผลที่ทำให้เกิดปัญหาอื่นๆตามมาอีกด้วย
ใช้ลาก แล้วก็ตัด
เกี่ยว
เกี่ยวอะ
ไม่ได้ส่งผลมาทางด้านแก้ไขที่ถูกต้องชัดเจนเลยยิงเพิ่มปริมาณมากขึ้น
เพิ่มปริมาณมากขึ้น
โอ้โหทั้งลูดสารพัดอะ
ป้ายเขาเรียกป้ายป้ายนะป้ายแล้วก็อะไรอีก
ลูดใช้สองคนดึง
อ๋ออ๋อใช้เชือกขึงชุบน้ำยา
ครับ
แล้วก็ลูดไปอ่าได้ผลไหม
มันก็ได้มั่งไม่ได้มั่งมันที่โดนมันก็ตายมันก็แซงขึ้นมาใหม่
มันก็แตกขึ้นมาอีก
แตกขึ้นมาอีก
ลำลูกกาเจอกันหมดไหม
ทุกเจ้าครับจ้างคนตัดก็ วันละสองร้อยห้าสิบอ่ะ
อ๋อพี่พี่แก้ปัญหาด้วยการจ้างคนตัด
มาปีกายโดนไปสองหมื่นกว่า
เฉพาะนี่นะ
ซึ่งเราขอเสนอการแก้ปัญหาที่ได้ผลอย่างชัดเจนเพียงระยะเวลาอันสั้นทำให้พี่น้องเกษตรกรสามารถทำนาได้อย่างต่อเนื่องและได้ผลเป็นที่น่าพอใจด้วยหัวเชื้อชีวภาพเข้มข้นตรารวยด้วยเกษตรหัวเชื้อชีวภาพเข้มข้นเป็นน้ำหมักของกลุ่มจุลินทรีย์ที่ผ่านกระบวนการคัดสายพันธุ์ที่ดีและมีความแข็งแรงทนทานมารวมกันไว้ด้วยความเข้มข้นสูงของกระบวนการหมักและขยายเชื้อเพื่อให้เกิดการสร้างเอนไซม์ให้มากขึ้นเป็นพิเศษทำให้มีประสิทธิภาพในการใช้งานและย่อยสลายมากกว่าเดิมเป็นพันเท่าเพียงหลังจากคุณเก็บเกี่ยวเป็นที่เรียบร้อยให้คุณปล่อยน้ำเข้านารุ่งขึ้นยำฟางให้จมน้ำแล้วฉีดพ่นหัวเชื้อจุลินทรีย์ชีวภาพเข้มข้นตรารวยด้วยเกษตรในอัตราหนึ่งลิตรต่อน้ำร้อยลิตรฉีดพ่นให้ได้สองไร่ทิ้งไว้ สามถึงสี่ วันแล้วตีดินด้วยรถตีดินทิ้งไว้ให้ครบเจ็ดวันนับตั้งแต่วันฉีดพ่นคลาดนาพร้อมทำเลนเตรียมหว่านได้ทันทีหัวเชื้อชีวภาพเข้มข้นตรารวยด้วยเกษตรจะทำการย่อยสลายตอซังข้าวและข้าวดีดบริเวณหน้าดินให้หมดไปภายในเจ็ดวันปัญหาข้าวดีดในแปลงนาของคุณจะหมดไปภายในสามฤดูกาลเพาะปลูก
ก่อนใช้ไร้ความเชื่อมั่นความรู้สึกจะเป็นอย่างไรลองไปฟังดูครับ เห็นแล้วเชื่อไหม
ก็ยังห้าสิบห้าสิบอยู่
วันแรกที่มายังไม่มั่นใจเลย
ไม่มั่นใจบอกตรงๆว่ามันยังไม่มั่นใจ
หลังจากใช้หัวเชื้อชีวภาพเข้มข้นตรารวยด้วยเกษตรไปแล้วผลจะเป็นอย่างไรไปชมกันครับ พวกข้าวเดิมข้าวดีด
อ๋อ
เป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกบาง
บางชัดเจนใช่ไหม
บางกว่าทุกปีปีนี้บางขนาดนี้ก็เป็นที่น่าพอใจแล้วนะ
ไหม ยุ่ยดีไหม
ยุ่ยมองไม่มีเลยฮะ
เห็นข้าวเห็นเม็ดข้าวดีดลอยมาอะไรบ้างไหม
เห็นเห็น
เยอะไหม
เยอะคนก็ยังมาดูกันเลยว่ามันใช้ได้จริง
สี่วันความรู้สึกของพี่เปลี่ยนแปลงไหม
ฟางยุ่ยดี
ฟังยุ่ยดี
เน่าเลยอ่ะ
พี่ พี่สันอย่าพูดเพื่อชมนะ
ไม่ไม่ได้ชมครับ
เอาตามความรู้สึกเลยไม่ดีก็ด่ามา
จริงเลยครับ
จริงนะ
ผมการันตีได้เลยว่า ของเขาดีแน่นอนครับ
สินค้ารับประกันความพอใจเจ็ดวันไม่ย่อยยินดีคืนเงิน